เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะอยู่
สวัสดีค่ะ
ช่องเฌอเบ็ท
ช่อง
ฟันนี่
วันนี้เอาไปทำซุปมักกะโรนีมาทำเอาไปส่งคุณครูแต่ออมเล็ตอะน่าจะกินไม่หมดก็เลยเอามาแบ่งเพื่อน
ทำดูหน้าตานะ
สวยไหม
มากินไหมทุกคน ไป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 นั่งตรงนี้เร็ว น่ากินมากเลยดูทุกคนถือช้อนมาเต็มเลยนะ ทุกคนจะบอกว่าอร่อยหรือเปล่า
ไปค่ะ
อันนี้เอาถ้วยให้ต่างๆออมเล็ต ถ้วยให้ต่างๆตักให้ต่างๆตักก่อนค่ะให้ต่างๆตักก่อน
เดี๋ยวเราตักให้ หยุดอย่าเพิ่งตัก หิวอ่ะ หยุดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ให้เขาใส่เอาแค่นั้นเหรอลูก ตักอีกเดี๋ยวลูกตักไปอีกตักไปอีกตักไปให้พอก่อนให้ต่างๆตักให้พอก่อนนะเพราะว่าต่างๆนะคะเขาป่วยนะคะแม่อุก็เลย ให้เขาตักแยกก่อนโอเคมา
ก่อนใส่
เดี๋ยวไม่พอแม่อุตักให้ใหม่นะคะมีเยอะเลยทุกคนชิมตังลูกก่อนลูกตังลูกก่อน
ใส่ข้าว มันหอมอ่ะ
ให้ดูตังๆก่อน
อ้าวที่
ให้ตังๆชิมก่อน
ได้หัวเลย
รองเท้าหาย
อร่อยเหรอเฌอเบ็ทชิมแล้วอร่อย
ร้อนมาก
ให้ตังๆชิมก่อน ร้อนนะลูกนะ สับก่อนไหม
มันจะ
เป็นไง นี่ออมเล็ตทำนะ
หอม
ออดี้จะเข้าปากไหม
ร้อนอ่ะ
ร้อนไหมลูกเป่าก่อน
ได้ยินว่ามัน เค็มจังเลยโอ้ยไม่ใช่
เอาออมเล็ตเป็นไงคะ
เชอเบตรู้ไหมรองเท้าพี่
เป็นไงมันร้อน <laughs> ทำไมถึงรีบกินอร่อยไหมออดี้หนูเคยกิน
เชอรองเท้า
ไหมมักกะโรนี เคยกินเหรอ
เคยใส่ซอง
เฟอร์อร่อยไหมลูกยังไม่ได้กิน
น้ำซุปอร่อยสุด
เดี๋ยวแม่อูไปตักให้ใหม่นะทุกคนเฌอเบ็ทลุกก่อนเดี๋ยวเวลาพี่ออดี้จะไอ้นี้หนูก็ต้องลุก นี่เป็นไงล่ะ
แม่โอ้ไปอยู่นะ
โอ้ยอร่อยไหมตังให้กี่คะแนนคะเต็ม10
ชอบน้ำซุปค่ะ
10
ชอบน้ำซุปเหรอ
ออมเล็ตบอกแล้วน้ำซุปอร่อยสุด
อุ้ย
น้ำซุปอร่อย
ให้กี่คะแนนคะ
เพราะอันนี้มันดูจืดๆแต่ชอบน้ำซุป
ให้เต็ม 10เลยเหรอ อุ้ยให้เต็ม10เลยเหรอ
ให้11
ให้11เลยเหรอ
ให้เหรอ
ให้100เลยเหรออุ้ยต้องตักให้ใหม่
ให้ล้าน
ให้ล้านนี่เท่าไหร่คะ
ให้หมื่น
ให้หมื่นออมเล็ตให้ตัวเองเท่าไหร่คะ
ว้าวค่ะ
โอเค
ให้ infinity ไปเลย
เดี๋ยวแม่อูไปตักให้ใหม่นะ
นี่ไปฉีดยุงเหรอ
ดีจัง
รู้จบนะให้ infinity
กว่าจะได้มาแบบนี้นะทุกคนออมเล็ตนี้เสียน้ำตาไปหลายรอบนะคะ
กี่เทค
หลาย
1 ล้านเทค
หลาย take เลยอะออมเล็ตไม่จำเลยออมเล็ตบอกว่า ตังแม่อุเพื่อนเพื่อนแม่อุจะเล่าให้ฟังมันถึงขั้นตอนใส่อะไรนะ ใส่ซุปก้อนออมเล็ตบอกว่าต่อไปนะคะ เราจะแกะหมูออกมาจากซองนะ เดี๋ยวมันคือซุปไก่ค่ะซุปหมูค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรก้อนนะคนอก้อนออมเล็ตบอกต่อไปจะแกะหมูออกมาใส่แล้วนะคะ <laughs> แล้วแบบ อะไรเนี่ยออมเล็ตไม่รู้จักคนอ
ไม่รู้จัก
โอ้ยอร่อยหรอโอ้ยดีจังเลยอ่ะ ดีจังเลยอ่ะดู ออมเล็ตอ่ะออมเล็ตไม่กินเลยอ่ะไม่กินแครอทกันเลย
หลอดมันชิ้นเล็กอะอร่อย แครอทมันชิ้นเล็กเมื่อกี้หนูกินเล็กชิ้นเล็ก
หนูเอาอีกไหมแม่อูจะไปตักให้ตัง
โอ้เฌอเบ็ทกินแต่หมูอ่ะไม่แบ่งเพื่อนเลย
มา
กินเลยดีดีมากนี่เฌอเบ็ทกินผักเลยนะ
ใครอยากกินอ๋อก็
ร้อนร้อนเป่าก่อนเป่าก่อนนี่เฌอเบ็ทเขากินผักกินผักชีต้นหอมแครอทนะคะออดี้กินแต่อะไรคะ กินอุ้ยกินแครอทด้วยเหรอ
กิน
เฟอร์กินอะไรคะน้ำซุป
แล้วสั่งอะไร
เฟอร์กินแต่น้ำซุป ออมเล็ต
ไม่กินกินด้วย
กินมักกะโรนีส่วนต่างๆกินทุกชนิด อ่ะ
หมดแล้ว
เฌอเบ็ทกินหมูคนเดียวเลยนะ
เอาแล้วตักให้เพื่อนหน่อยตักให้เพื่อนหน่อยเร็ว
ว่าเธอกินหมูคนเดียวจริงๆนะ
จริงๆเหรอ
หมูหมดแล้ว
หมูหมดแล้วเดี๋ยวแม่อุไปเอาหมูให้รอแป๊บนึงนะโอเคไหม
มาแม่โอ้โห
รอแป๊บนึงรอตรงนี้แหละ รอตรงนี้ก่อนถ้าใครกินเยอะนะแม่อุจะแจกไอติมคนละแท่งด้วย แต่แท่งเท่านี้นะ
ไอติมจิ๋ว
โอเคนะทุกคนใคร
จิ๋ว เอารสช็อกโกแลตแต่ไอติมจิ๋วนี่มันใช่ไอติมจิ๋วแบบเจลลี่หรือไอติมเลย
ไอติมโคนเลย
โอเคค่ะหลบหน่อย
จิ๋วเลยนะ <laughs> คำเฟอร์บอกโอเคหลบหน่อย
มาโอมาโอ
ไหนไหนตังกินเยอะไหม โอ้ยภู
ไม่อาจจะกินเยอะได้ค่ะถ้ามันไม่ร้อน
มิใจจังเลยภูมิใจจริงๆเดี๋ยวแม่อูไปเอาอีกไหมลูก
ร้อน
อ้าว
เอาอะไร
ไอ้ขโมยหมูขโมยหมู
รอแป๊บนึงนะ นี่ชามที่สองนะคะทุกคน ชามที่สองนะคะ
สิ ไม่เลย
คืออะไรคะโอ้ยทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้จะให้คนละสองแท่งเลย ดีไหมเดี๋ยวตักให้ตั้งตาออมเล็ตยืมช้อนหน่อย ออมเล็ตถือให้แม่อุ้นหน่อยค่ะ
โหเฌอเบ็ทกินหมูอ่ะ
ถือให้แม่อุ้นหน่อยถือให้แม่อุ้นหน่อยค่ะ แม่อุ้นจะตักให้ป่ะ
ถ้ากินรวมมันกินยากมากเลยนะถือว่าตังโชคดีมาก
หมูคนละชิ้นนะ ยกเว้นออมเล็ต
มันมียุงอ่ะ
ใช่
ยังไม่ได้กินเลยเฌอเบ็ทกินพีระชิ้นหนึ่งนะแม่
อ่ะไป คนละชิ้นนะลูก อ่ะวาง
ช้อน ขอชิมหน่อย
ตังไม่ได้กินข้าวมาเนาะ
นี่แล้ว
<laughs>
ไม่เชื่อว่ากินด้วย
หมูดีมาก
ออมเล็ตอะกินน้อยแม่อูให้แท่งเดียวเพราะออมเล็ตไม่ได้กินมักกะโรนีแล้วก็ไม่ได้กินผักด้วย
หมู
เฟอร์เป็นไงคะ
ร้อน
ร้อนเฟอร์กินข้าวมายัง
เนี่ย อันนี้หมูเราปั้นมาเองนะคะเราปั้นมาเอง
เฟอร์กินข้าวมายังคะ ยังไม่กิน
กิน แล้วค่ะกินแล้ว
กินแล้วเหรอโอเค
เอาไหมเอาเด็กบอกปั้นหมูมาเองใส่ถุงมือ
ถ้าได้แมวหมูอ่ะ
ชอบออดี้กินเยอะไหมอยากกินไอติมไหม
เปล่า
มามาลูก
อยากกินก็กินให้หมดนะทุกคน
มาลูกใส่ถุงมือใช่ไหม
มาโอ
ใช่
เอ้ยอมเลมาตักให้ช้อนเราทำไม
ก็เมื่อกี้เราจะตักตรงนั้นแล้วเฟิร์สมาตักทอด
อยากเอาขึ้นมาแล้วมันก็ตัก
<laughs> ตังสบายแล้วนะลูกไม่ต้องแย่งกับใครเลยอ่ะดีมาก
ไม่สบายก็ดีอย่างเงี้ยแหละ
เก่งมากเฟอร์เก่งมากลูก เก่งมาก
ตกเฉยเลย
น้ำซุปหล่น
เฌอเบ็ทเก่งมาก ออมเล็ตต้องกินผักด้วยนะ
กินผักแล้ว
โอ้จะหมดแล้ว
ไหน
กินหมดแล้ว
เหรอเฟอร์เก่งมากลูก
จะหมดแล้ว
ออมเล็ตคะอย่าทำแบบนั้นลูก ออมเล็ตไม่กินผักเลยนี่แต่ละคนเป็นไงอะสุดยอดเลย
ไม่กินไม่หมดเลยจะกินตักเอาหมดก็ไม่ตักในท้องหนู
เหรอโห ออมเล็ตนี่นะ นี่นะคะทุกคน สำหรับคนเก่งของเรานะคะ เฌอเบ็ทลดนะลูก จริงเหรอ สำหรับคนเก่งนะ ไหนขอดูก่อนขอดูถ้วยก่อน ต่างๆยังไม่หมดหมดหรือยังอย่าให้เหลือผักกันลูก นี่เดี๋ยวให้ดูนะนี่ใครอยากกินบ้างกินผักให้หมด
ที่ห
กินผักให้หมดค่ะ
นูกินไปเยอะแล้วเนี่ยอย่าหนูกิน
น้ำเนิมก็อย่าเหลือนะ
กินไปเยอะแล้วเนี่ย
ตังถ้าตังกินช้าตังจะเลือกคนสุดท้ายนะลูก
มาดูนะเราจะกิน
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้า
นะเอาเล็ดลองดูออมเล็ตก่อนนะ
หนูไม่ได้กินเลย
โอ้เก่งมากเลย
หนูไม่ได้กินเลย
ก็ดีแล้วไงอะใครหมดก่อนหมดปากก่อน สองแท่งค่ะสอง สอง
หมดแล้วค่ะ
สอง สอง
กิน
ออดี้เหลือแต่สตรอเบอรี่ออมเล็ตแบ่งให้น้องหน่อยดิคนละอย่าง คนละสองเอาไปค่ะ
อยากได้รสช็อกโกแลตนะ
เอาไปแบ่งกับพี่ไปแบ่งกันเองค่ะ โอเคนะคะปิดคลิปให้หน่อยค่ะไม่ต้องทะเลาะกันนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องอะไรคะ
คิดค่ะ
SHERBET FUNNY นะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ใครไวใครได้นะคะ